ถ้าจุด พี เอ็กซ์ อยู่ห่างจากเส้นตรงเส้นตรงสมมตินะให้เป็นเส้นตรงรูปนี้ บวกห้าเท่ากับศูนย์นี่คือเส้นตรงรูปนี้ นะถ้าจุด P นะครับจุด P เอ บี อยู่ห่างจากเส้นตรงเป็นระยะทาง สามจุดสอง หน่วย เขาบอกงี้ จุดสองหน่วย ถ้าจุด P อยู่ห่างจากจุด จากเส้นตรง สามจุดสอง หน่วย นะฮะถ้า แล้ว พี เอ บี เท่ากับ หนึ่ง สอง ประโยคนี้เราให้จริงหรือเท็จ ลองอ่านโจทย์ด้วยแปลเป็นรูปให้เราดูแล้ว ถ้ามีจุดจุดหนึ่ง ถ้าเรามีจุดจุดหนึ่ง นะฮะอยู่ห่างจากเส้นตรงเป็นระยะทาง สามจุดสอง หน่วย จุดจุดนั้น คือจุดหนึ่งสองใช่หรือไม่สมมุติว่า สมมุตินะครับว่าจุด พี หนึ่งสอง เนี่ย มันอยู่ห่างจากเส้นตรงเส้นนี้เป็นระยะทาง จริง จุดนี้นะครับอยู่ห่างจากนี่จริง จากจุดนี้ไปยังนี่เนี่ยนะจุดเนี้ยเป็นจุดที่อยู่ห่างจากระยะจากเส้นตรงเป็นระยะทาง สามจุดสอง หน่วยจริง จริง ผมให้เราวิเคราะห์ว่าประโยคนี้เป็นจริงหรือเท็จ ประโยคนี้เป็นจริงหรือเท็จเราจะชัดเจนข้อนี้ก็ต่อเมื่อมันต้องเรียนเรื่องเลขาคณิตวิเคราะห์แล้วแต่เราจะให้วิเคราะห์โดยใช้ภาษาตรรกศาสตร์ว่าจริงไหมเท็จไหม พี่จะไม่ดึงสูตรเลขาคณิตวิเคราะห์ขึ้นมา จริงหรือเท็จ สมมุติว่าผมบอกว่าจุดนี้เนี่ยนะจุดหนึ่งสองนี่นะครับอยู่ห่างจากเส้นตรงเส้นนี้จริง สามจุดสอง หน่วยจริง เป็นระยะทาง สามจุดสอง หน่วยจริงก็เลยถามว่าประโยคนี้เป็นจริงหรือเท็จ เหตุผลเราตอบว่าเท็จใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่ป่ะตอนนี้แป๊บๆว่าอย่างนี้ล่ะ เราเราให้เหตุผลว่าไงดีที่ให้มันเท็จ ไม่มีเหตุผลดีมากยาวเลยเหรอ ไม่รู้ตรงนี้มันผิดตรงนี้นะครับมันผิดตรงที่ว่าประโยคที่เป็นท่าแล้วนะครับท่าแล้ว เอากู ท่าแล้วน้องอย่าลืมว่าการพิสูจน์ข้อความที่เป็นท่าแล้วสิ่งที่โจทย์ให้มาตรงท่านี้น้องต้องยอมรับว่าเป็นจริงเสมอ การที่เราจะขัดแย้งอะไรสักอย่างในท่าแล้วในคณิตศาสตร์นั้นน้องจะต้องขัดแย้งที่ประโยคหลัง ถ้าเราสามารถหาอะไรที่มาขัดแย้งมันได้ ทำให้มันเป็นเท็จ จากข้างหน้าต้องยอมรับว่าเป็นจริงเสมอ หาหนึ่งประโยคหรือหาสักหนึ่งประโยคมาขัดแย้งข้อความนี้ ด้วยข้างหลังตรงนี้ให้มันเป็นเท็จประโยคทั้งหมดก็จะกลายเป็น F ทันทีเพราะมันเชื่อมด้วยท่าแล้ว แต่ถ้าเราหาอะไรมาขัดแย้งไม่ได้ เราหาอะไรมาขัดแย้งมันไม่ได้หาแล้วก็ยังไม่เจอไอ้ตัวที่มันจะขัดแย้ง มันก็จะกลายเป็นจริงตรงนี้มันก็เลยทั้งหมดก็จะกลายเป็นจริง โจทย์อ้างอิงเรามาว่ามีจุดนะอยู่ห่างจากเส้นตรงเป็นระยะทางสามหน่วยแล้วมันกลับชี้เฉพาะว่า เป็นจุดหนึ่งสอง เราก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นจุดนี้ มีจุดอยู่ infinity จุดนะตัวเองที่มันจะอยู่ห่างจากเส้นตรงนี้เนี่ยเนี่ยห่างจากตรงระยะทางเท่ากันเดี๋ยวมามาด้านนี้ก็ได้ จุดเป็น infinity infinity จุดที่มันวัดระยะทางมาแล้วมันห่างจากเส้นตรงเป็นระยะทาง สามจุดสอง หน่วย มันไม่จำเป็นต้องเป็นจุดนี้ เขาไม่จำเป็น เราขัดแย้งว่าไม่ใช่หนึ่งสองอาจจะเป็นจุดอื่นก็ได้ โอเค นั่นคือการขัดแย้งหาประโยคมาขัดแย้งกอไก่ก็เลยผิด ขอไข่ ขอไข่ ขอไข่นิเสธของข้อความ ถ้า A หาร B ลงตัวอ่านว่า A หาร B ลงตัวและ B หาร C ลงตัว แล้ว A หาร C ลงตัว นะฮะเขาถามว่านิเสธข้อความมันคืออะไรตรงนี้เราแปลรูปตรงนี้ก่อนแปลรูปสมมูลมาก่อนนะครับ A หาร B ตัวก็แปลว่า A ไม่หาร B ลงตัวหรือ B ไม่หาร C ลงตัวหรือ A หาร C ลงตัว A หาร C ลงตัว ทีนี้เราจะสร้างนิเสธของมันนิเสธของมันกลายเป็นอะไรครับสร้างนิเสธ นิเสธของมันให้กลายเป็น เป็น ยิ้มหวานตื่นเลยใช่ไหมเมื่อกี้กำลังจะหลับใช่ไหมดีมาก เอนิเสธของมันคือ A หาร B และ B หาร C และ A หาร C ไม่ลงตัว นิเสธของมันคือตัวนี้จริงไหม อ้าวเวรกรรม อ้าว มันตกลงมาทำไม ตกลงข้อความนี้ผิดใช่ไหม อ้าวใช่มีคนเห็นด้วยก็โอเค อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายข้อยี่สิบห้าข้อสุดท้ายข้อยี่สิบห้าข้อสุดท้ายนะครับ งั้นเก็บไว้ก่อนข้อยี่สิบห้าทำข้อยี่สิบหก อ่า ข้อยี่สิบห้าข้อสุดท้ายไงเก็บไว้ก่อนเฮ้ ตายเดิมแต่ก็หลอกได้อยู่ <laughs> ก็ดีใจหมดว่าจะได้กลับบ้าน ข้อหนึ่งข้อข้อยี่สิบหกเหตุผลที่หนึ่งถ้ากอไม่เรียนหมอให้เป็น not P แล้วขอไม่เรียนวิศวะก็คือ not Q ขอเรียนวิศวะคือ Q หรือคอเรียนบัญชี R คอไม่เรียนบัญชีคือ not R ข้อนี้เราต้องยิงจากเหตุมาผลนะครับเพราะว่าผลมันให้เราผลให้เราใช้ผลในช้อย มันให้เราใช้ผลในช้อยเราก็ต้องยิงจากเหตุมาผล ถูกไหมยี่สิบหกถ้าเราให้เหตุการณ์วิเคราะห์เหตุผลตัวเหตุผลสมเหตุบังคับตรงนี้เป็นจริง ถ้าตรงนี้จริง R ก็ต้องเป็น F เมื่อ R เป็น F บังคับว่าตรงนี้ต้องจริงตามอีก Q ต้องเป็น จริง Q เป็นจริงใส่เข้าไปตรงนี้เป็น F ประโยคทั้งหมดต้องเป็นจริง เมื่อเป็นจริง not P ก็ต้องเป็น F เพราะ P ก็ต้องเป็นจริง เราได้ข้อความครบแล้ว เมื่อได้ข้อความครบแล้วเขาบอกว่าขอเรียนวิศวะเราให้อะไรเรียนวิศวะคือ Q Q เรียนวิศวะถูกไหม ขอเรียนวิศวะ นะเราให้ Q ไปเรียนวิศวะเพราะ Q เป็นจริง เหตุจริงผลจริงสมไหมสม ถ้าสรุปเหตุและผลจริงสม ข้อสองขอไม่เรียนวิศวะ Q ก็เป็น F ไม่สมสามกเรียนหมอกเรียนหมอก็คือ P กเรียนหมอก็คือ P ใช่ไหมฮะกเรียนหมอก็คือ P เพราะฉะนั้น P ก็คือ T อ้าวสมอีกแม่งผมเยอะจังกไม่เรียนหมอคือ not P ตอบ F เพราะฉะนั้นสมน้ำหน้าอยู่สองข้อนะครับ สมหน้าอยู่สองข้อยี่สิบหก อ่ายี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด เพราะเหตุเหตุจริงผลต้องจริงตาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด เหตุ P ไปดูหนัง แล้วเพนไปว่ายน้ำ สองเพนไปว่ายน้ำแล้วพุทธไปเตะฟุตบอลเป็น R สาม พุทธไม่เตะฟุตบอลก็คือ not R หรือพรไปดูมวยเป็น S สี่พรไม่ดูมวยคือ not S จะใช้ผลข้อไหน หนึ่ง P ไปดูหนัง หรือพรไปดูมวยก็คือ S สอง เพนไปว่ายน้ำก็คือ Q สามพุทธไปเตะฟุตบอลก็คือ R สี่ P ไม่ไปดูหนังหรือเพนไม่ว่ายน้ำก็คือ not P หรือ not Q จะสรุปผลตัวไหนก็เล่นเหลี่ยมเดิมยิงจากบนบีบจริง S เป็น F S เป็น F บีบจริง R ตัวนี้ F อ้าวตัวนี้ต้องจริง R เป็น F R เป็น F บักนี้ต้องจริง Q ก็ต้อง F ตาม Q เป็น F บักนี้ก็ต้อง F มันถึงจะจริง F หมดทุกตัวเลย P เป็น F นะฮะ F หรือ F F หรือ F มันก็ผิดมันก็เป็น F Q ล่ะ F มันก็เป็น F R เป็น F มันก็เป็น F อีกอ่าข้อสี่ก็คือ not F ก็คือจริงหรือจริง ก็คือจริงตัวที่สมน้ำหน้าคือข้อสี่ อ้างช้อยสี่สมน้ำหน้า ข้อยี่สิบเก้า ข้อยี่สิบเก้า อ้าวข้อยี่สิบเก้ายี่สิบเจ็ดก็ยี่สิบแปดเป็นน้องบ้าจังข้อยี่สิบแปด เหตุ หนึ่ง ถ้าเจนดื่มสุรา หรือเจนดื่มกาแฟ แล้วเจนจะอ้วนเป็นโรคความดัน พี คิว อาร์ หรือไขมัน นะฮะใช้เจนเพราะว่าดูเหมาะสมหมดเลยสอง เจนไม่ดื่มสุรา สามคนละเจนที่เราจะคิดเป็นเจนตัวเองดื่มกาแฟ อย่าไปรับเอา <laughs> ใกล้เคียงมันมีแต่ความดันกับไขมันใช่ไหม สี่ดำไม่เป็นโรคไขมันก็คือ not S นะผลใช้ข้อไหนดี ผลหนึ่ง เป็นโรคความดัน R หรือเป็นโรคหัวใจ สองเป็นโรคไขมัน S หรือเป็นโรคหัวใจ สาม ไม่เป็นความดันก็คือ not R สี่ ไม่เป็นไขมันคือ not S จะเลือกไหน จะเลือกไหน ถ้าให้ตรงนี้เป็นจริง S เราเป็นอะไร S เราเป็น F ถ้าให้ตรงนี้เป็นจริงมันก็ต้องเป็นจริงทันที ถ้าให้ตรงนี้เป็นจริงแบบ P มันก็ต้องเป็น F นะฮะได้ P F หรือจริงใช่ไหม F หรือจริงก็ได้จริง R ล่ะ R ยังไม่รู้ S เป็น F S เป็น F ประโยคนี้จริงจะยิงมาที่จะต้องยิงมาที่จริงนะครับจริงไปจริงหนึ่งได้จริงเพราะนั้น R มันก็ต้องเป็นจริงจริงหรือจริงได้จริงจริงไปจริงได้จริงเพราะนั้นได้ R เป็นจริง เมื่อได้ R เป็นจริงเราแทงเข้าไปจริงหรือหัวใจ มันก็ต้องได้จริงหรือหัวใจมันก็ต้องได้ จริงเสมอ R อันนี้ล่ะ S ล่ะ S เป็น F F หรือหัวใจ อ่า ได้หัวใจ อันนี้ก็คือนี่เนี่ยเจนเอาไปดูตัวอย่างเนี่ยนะ F หรือหัวใจจะได้หัวใจเพราะฉะนั้นจง F เข้าไว้เพราะฉะนั้นตรงนี้ <coughs> not R not R ก็เป็น F อีก not F อ้าวเป็นจริงเสยเพราะฉะนั้นตอบได้อีกแล้วสองอัน อ่าเก็บไว้สามข้อ ยี่สิบเก้า สามสิบฝากข้อสามสิบด้วยนะครับเพราะเป็นตัวเลขที่ทุเรศเฟสมากเศษส่วน นะข้อไปคิดข้อยี่สิบห้ามาด้วยนะฮะยี่สิบห้ากับ สามสิบเป็นหลักไอ้ข้อยี่สิบเก้าคงไม่เท่าไหร่แล้วสามข้อวันเสาร์หน้าเราจะกลับมาทวนเซตกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะทำเซตกับตรรกศาสตร์แล้วคนกันไป จำนวนจริงมีบางห้องเรียนขึ้นหรือยัง กำลังจะขึ้นเลยใช่ไหมฮะเหมือนว่าวเลยใช่ไหมวิ่งวืดขึ้นมาเลย จำนวนจริงจำนวนจริงยากมากนะครับงานอาทิตย์หน้าพี่ขึ้นจำนวนจริงด้วยยากมากๆยากกว่าเรื่องที่เราทะเลาะกันเยอะมากนะครับขออภัยในความไม่สะดวกในการเดินทางวันนี้ขอให้นอนหลับฝันดีนอนเห็นผีตายโหงทุกวันครับ